Ladies and gentlemen, welcome you on board with Noktae Airlines flying to Japan, flight number 004. In a brief moment, we would like you to enjoy our special meal, Captain, and together with our crew, wish you all the pleasant flight. Thank you. ท่านผู้โดยสารคะอีกสักครู่สายการบินนกแตแอร์ไลน์ทำการเสิร์ฟอาหารมื้อพิเศษสำหรับคุณค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูพิเศษสำหรับเที่ยวบินเดินทางไปญี่ปุ่นนะคะ เรามีอาหารขนมจีนซาวน้ำนะคะ เส้นลื่นๆ ที่ใช้อุณหภูมิการบีบจากล้อเครื่องบินที่เพิ่งลงจอดนะคะ ท่านใดสนใจบ้างคะ Once ขนมจีนซาวน้ำ sir once once โอเคค่ะ เห็นไหมคะ เอากี่หัวดีคะสองหัวนะคะ เส้นลื่นมาก นุ่มมือมากค่ะ And signature ถั่วงอกค่ะ <laughs> คุณพี่รับถั่วงอกด้วยนะคะ น้ำใสนะคะ Sure. <laughs> Oh here. <laughs> It's okay, no problem. Mint สะระแหน่ไหมคะสามารถหยิบได้เลยนะคะ พริกผงไหมคะ น้ำปลานิดหน่อยเนาะ ค่ะ Be careful, be careful ค่ะ ระวังดอนเข้าตาค่ะ โอเค And we have another special meal with the ปลาซาบะค่ะปลาซาบะค่ะปลาซาบะตัวใหญ่ๆ เมนูจากญี่ปุ่นเลยนะคะ ท่านใดสนใจบ้างคะปลาซาบะหนึ่งนะคะซาบะสองนะคะ ค่ะ เป็นปลาซาบะนะคะที่เสิร์ฟพร้อมกับโมซาเรลล่าชีสหิมะนะคะเดี๋ยวขออนุญาตใส่แพ็คให้เลยดีกว่านะคะ จะได้ทานง่ายๆนะคะ ค่ะ มีไข่ว้าค่ะ ลื่นมากเลยค่ะ ประทานอภัยผู้โดยสารค่ะอ๋อโมซาเรลล่าหล่นนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เปื้อนค่ะ ไม่เปื้อน โอเคค่ะสองที่นะคะอีกสักครู่ขอปลาสบะเพิ่มเลยค่ะปลาสบะหมด ประทานอภัยนะคะ ลื่นมากเลย be careful นะคะ ค่ะ Thank you. <laughs> ท่านผู้โดยสารคะ ไม่ทราบว่าทำไมโทรศัพท์ยังมีสัญญาณอยู่เลยคะ อ๋อ ฮะ เอาเครื่องยังไม่ออกเหรอคะ อ้าว <laughs> แอร์เจ็ดเหล็กมากเลยค่ะ I'm sorry เธอทำไมไม่บอกฉันยังไม่ถึงเวลาเสิร์ฟอ๋อเหรอ ขอโทษค่ะ ขอประทานอภัยงั้นขอคืนก่อนนะคะ เครื่องยังไม่ขึ้นนะคะมิน่าล่ะสัญญาณโทรศัพท์ยังเต็มอยู่เลยนะคะ ใช้ของอะไรคะโอ้ลื่นดีจัง สัญญาณเต็มเลยค่ะโอ้ดีแทคเหรอคะ สุดยอดค่ะ ประทานอภัย I'm sorry sir <laughs> ยังไม่ถึงเวลาค่ะ ไม่บอก <laughs> It's okay. Sorry เดี๋ยวค่อยกินนะคะอีกหนึ่ง I will be right back in one hour. อ๋อทางนี้นะคะ <laughs> โอเค I'm sorry. <laughs>